สวัสดีครับทุกคนและนี่คือ FC Mobile News นะครับ ผมไปเจอสิ่งที่น่าสนใจมาและหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และถ้าคลิปมีข้อบกพร่องอะไรฝากคอมเมนต์เพื่อให้ผมปรับปรุงในอนาคตด้วยนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับ นี่เป็นการคาดการณ์ของคุณมาเซน FC Mobile นะครับ ที่บอกว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นแฮร์รี่คีเวล ยายาตูเล่ พาทริกวิเอร่า ฟานเดอร์ซา แล้วก็เอริกคันโตนาที่จะเข้ามาในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ รอบต่อไปต่อจากลีกเอิงจะเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับ เขาก็เลยขนตำนานพรีเมียร์ลีกมาเพียบเลย และในทุกตำนานเนี่ยมันจะมีไอคอน แล้วก็จะมีฮีโร่ไอคอนที่เป็นฮีโร่หนึ่งตัวนะครับ ก็คิดว่ายังไง ทุกคนคิดว่ามันจะมาจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูการคาดการณ์ต่อไปของอีกคนหนึ่งเลยดีกว่า นี่ครับทุกคนเจ้าประจำที่ผมชอบหยิบมา คูนิเกมมิ่งใช่หรือเปล่า อ่านถูกเปล่าไม่รู้ เขาบอกว่าจะมีคลินเดมซี่แอชชี่โคแฟรงค์แลมพาร์ดฟานเดอร์ซาอีกแล้ว แล้วก็บ๊อบบี้ชาลตันกับเคนนี่ดากิสนะครับบ๊อบบี้ชาลตันเนี่ยผมว่าตัดได้เลย ไม่มีโอกาสที่จะมาซ้ำแต่ว่านักเตะที่มาซ้ำก็มีนะครับ แต่ว่าตำนานส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมาซ้ำรอบนะครับ แล้วก็เป็นไปได้นะครับ ทุกอย่างทุกอย่างเป็นไปได้หมดฟานเดอร์ซานี่ก็หายไปนานละต่อมาข่าวสำคัญครับ มีการ confirm มาว่าอาจจะมีนะครับ ไม่ได้มาคู่นะครับ อาจจะมีโยฮันครัฟหรือว่าเปเล่ในกิจกรรม Team of the Season นี้ครับขายกองหลังกองหลังนี่เหนื่อยเหนื่อยมากเลยนะครับ แค่นี้กองหลังก็เหนื่อยจะแย่แล้วนะ เขาบอกว่าอาจจะมีโยฮันครับ หรือว่าเปเล่เข้ามาครับ โดยเปเล่เนี่ยถ้าเข้ามาจะมาในตำแหน่งกองหน้านะครับ ใช้ชิ้นส่วนแรกอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,250 นะ ส่วนตัวผมถ้ามาจริงแม่ง 1,500 แน่นอนโยฮันครับครับ ถ้ามาจะมาในตำแหน่งกองหน้าครับ OVR 109 เท่ากัน กองหน้าเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าโยฮันครับเนี่ยอาจจะใช้ 1,000 ซึ่งผมว่าไม่ใช่โยฮันครับเนี่ยก็น่าจะ 1,500 up เหมือนกันนะ ผมไม่รู้จะไปแตะ 2,000 ไว้นะกิจเนี่ย ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ คิดว่าจะมาไหมสองตัวเนี้ยใครสักคนหนึ่งนะอ่ะแล้วเจอโพสต์นี้ต่อๆกันเลยทุกคน ผมเจอโพสต์เมื่อกี้เห็นเขาบอก confirm ผมก็เลยหาที่มาของข่าว แต่มันไม่มีไม่รู้ว่ามัน confirm มั่วหรือเปล่า แต่ว่าเลื่อนลงมาเจออันนี้อีกครับ ซึ่งเขาไม่ได้repost กันนะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าโยฮันครัฟเนี่ยจะเข้ามาในกิจกรรม Team of the Season นี้ครับทุกคน โอ้โห ผมว่ามีสิทธิ์สูงเลยนะ ถ้าเกิดมาซ้ำกันเงี้ย แล้วเวลาไล่เลี่ยกันเงี้ย ผมว่าเขาน่าจะได้แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า ทุกคนยังสุดท้ายก็ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ ก็มันไม่ใช่ว่ามันจะเข้า 100%นะ เห็นคำว่า confirm มันก็ไม่ใช่นะ เราต้องรอทางเกมบอกอันนั้นนะ confirm จริงนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ คลิป ข่าวที่ผมนำมา เล่าให้กันฟังในวันนี้ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ แล้วก็ มีอะไรที่อยากจะติเตือนบอกมาได้เลยนะครับ ผมพร้อมที่จะปรับปรุงตัวนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้จริง ๆ นะครับ ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ ไม่ต้องอะไรเลยก็ได้ แค่ดูมาจนถึงตอนนี้ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ ขอบคุณครับ